สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับนำเสนอ แนวทางตัวเลขนะครับคาดการณ์หกตัว คือตัวเลขคาดการณ์เด่นในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นแหละนะครับผม ก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขที่ผมจะนำเสนอนะครับ ก็เป็นเพียงตัวเลขที่ได้มาจากการ คาดการณ์คาดเดานะครับ จากสถิติ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับผม เอ่อนอกจากตัวเลขคาดการณ์หกตัวนี้แล้วนะครับ ผมก็จะ นำเลขหกตัวนี้ไปมาวินเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวนะครับ ตามลำดับเนาะ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านใดเป็นผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิติคนคำนวณนะครับ หากต้องการรับข้อมูล เพิ่มเติมทุกครั้งที่ผมอัพคลิปขึ้น YouTube นะครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมอัพขึ้น YouTube ครับผม มาแล้วครับสามตัวแรกมาเลยนะครับ แปด สี่ เจ็ดมาแล้วสี่ตัวอีกสองตัวครับ สอง เก้าครับโอ้โห เอาง่ายๆนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะมาอย่างนี้เนาะสอง สาม สี่นะครับเจ็ด แปด เก้าคือ ฝั่ง ฝั่งแต้มต่ำสามตัวนะครับนะสาม สอง สาม สี่แล้วก็ฝั่งแต้มสูง อีกสามตัวเจ็ด แปด เก้าเนาะอันนี้เป็นอะไรที่ผม <laughs> เอ่อ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดการไว้นะว่ามันจะมาอย่างนี้นะครับตัวเลข พอเรียงสถิติมาแล้วมันได้อย่างนี้มานะครับ ดูถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านใดพอใจกับข้อมูลเพียงเท่านี้ก็สามารถข้ามผ่านวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ ไปหาดูข้อมูลอื่นได้ <laughs> นะครับแต่ถ้าท่านใดอยากดูข้อมูลอยากดูคลิปจนจบอยากสนับสนุนการหาข้อมูลก็สามารถชมคลิปนี้จนจบได้นะครับผม ยินดีเป็นอย่างยิ่งเนาะ เอาอีก หรือหากท่านใด ต้องการสนับสนุนการหาข้อมูลนะครับนอกเหนือจากการชมคลิปแล้วนะครับอยากสมัครรับข้อมูลเลขตัดน้อยตัว ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมแต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะ เลขตัดน้อยตัวนั้นก็เป็นการคาดการณ์คาดเดา เช่นกันนะครับไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างไร เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากรัฐสลากกินแบ่งรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะ อยากให้เขาอยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจตรงจุดนี้เหมือนกัน <laughs> เช่นกันนะครับนะ โอเค มาวินเลขชุดสองตัวก่อนนะครับนะ เลขชุดสองตัวเนี่ยผม วินรวมเลยนะครับ ไม่ได้แยกบนแยกล่างนะครับนะ ไม่ได้แยกบนแยกล่าง ท่านผู้ชมสามารถรอดูคลิป วิ่งบน ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับนั้นในคลิปต่อไปคือวันพรุ่งนี้แหละนะครับจะลงคลิปเลขวิ่งบนหนึ่งตัวนะครับส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามนี้ครับผม สามสามนะครับ สามแปด สามสี่ สามเจ็ด สามสอง สามเก้านะครับ แปดสาม แปดแปด แปดสี่ แปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้า มาดูกันว่า ผมจะ <laughs> วินเป็นระเบียบไปจนถึงบรรทัดไหนนะครับ สี่สาม สี่แปด สี่สี่ สี่เจ็ด สี่สอง สี่เก้า ต่อไปเลขเจ็ดครับผม เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้านะครับ สองครับ สองสาม สองแปด สองสี่ สองเจ็ด สองสอง สองเก้า สุดท้ายครับเลขเก้าเนาะ เก้าสาม เก้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าเก้านะครับผมนี่คือ เลขชุดสองตัวนะครับทั้งหมดสามสิบหกชุดจากเลขคาดการณ์หกตัวนะครับ ก็ เลขชุดสองตัวเนี่ย ติดล่างมาแล้วสองงวดติดนะครับนะคืองวดวันที่หนึ่งมีนากับงวดวันที่สิบหก นะครับสิบหกกุมภาเนาะ สิบหกกุมภานี่สามเก้านะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดสามนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ผมวางเจ็ดบนนะครับ <laughs> วางเจ็ดบนนะครับ วางเจ็ดกับสามนะครับบนด้วยกันเลยนะ แต่อย่างที่บอกไว้นะครับ บ่อยครั้งที่เลขผมวางบนไปออกล่างวางล่างไปออกบนก็มีนะครับมีบ่อยครั้ง มามาที่แนวทางสามตัวครับผมจะวิน เป็นเลขชุดสามตัวนะครับ ทั้งหมดยี่สิบชุดนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม หากท่านใดชอบเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามก็สามารถ วินเพิ่มเติมได้นะครับนะในที่นี้ผมจะไม่วินเลขเบิ้ลเลขตองเลขหาม เพราะอะไร เพราะอะไร ไปดูข้อมูลนะครับ ห้าสามแปด ไม่หามนะครับหกศูนย์สามไม่หามครับสามศูนย์เจ็ดไม่หามครับสามเก้าห้าไม่หามครับ หกสองแปดไม่หามครับตั้งแต่สามสิบ ธันวาคมมานะครับ อย่างที่ผมเคยคุยไว้เนาะสามสิบธันวาคมนะครับ จริงๆแล้วเป็นงวดวันที่หนึ่งมกราเนาะนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ดมกรานะครับจริงๆแล้วก็เป็นงวดวันที่สิบหกมกราเนาะตรงกับวันครูนะส่วนวันที่หนึ่งมกราเนี่ยมันตรงกับวันปีใหม่วันหยุดเนาะครับเขาก็เลย เลื่อนไปออกก่อนเวลานะนะครับ เพราะจากจุดสังเกตนี้ ไม่เบิ้ลนะครับไม่ตองไม่หามเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดติดแล้วนะ แต่ปีหกสามสี่งวด <laughs> ส่งท้ายนี่ นะครับเบิ้ลหามนะครับคือเบิ้ลหลักสิบหลักร้อยนะครับนะแล้วหามหลักหน่วยหลักร้อยเนี่ยนะครับตามนี้เข้าใจตรงกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะยืนยันอย่างนี้แล้วกันนะครับไม่วินเลขเบิ้ลเลขตองไม่หามแล้วก็ฟันธงไว้ตรงนี้เลย <laughs> ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามแน่นอนครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ แต่ถ้ามันออกมายังไงก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะ สามแปด สี่ สามแปด เจ็ด สามแปด สอง สามแปด เก้า แปด สี่ เจ็ดนะครับ แปดสี่สอง แปดสี่เก้า สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด สาม เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองสาม เจ็ดสองแปด ต่อไปเลขสองหลักร้อยเนาะ สองเก้าสาม สองเก้าแปด สองเก้าสี่ นะครับ เลขเก้าหลักร้อยนะเก้าสามแปดน่าจะมีแล้วนี่เก้าสามแปดเป็นตัวกลับตัวโต๊ดกันนะครับนะ เก้าสามสี่นะครับ เก้าสามเจ็ด เก้าสามสองน่าจะมีแล้วนี่เช็คก่อนนะครับ นี่ไงเก้าสามสอง ก็เปลี่ยนจากสามเป็นแปดนะ เก้าแปด สี่มีแล้วเนาะ เก้าแปดเจ็ดยังไม่มีนะครับคือ นี่ไง ผมชอบมากเลยเลขเรียงเนี่ยเจ็ดแปดเก้านะครับ ชุดสุดท้ายครับ สามสี่สอง โอเคครับนี่คือทั้งหมดในงวดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไว้เป็นเพียงการคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้าเท่านั้น จะตรงหรือไม่ตรงกับผลหวย ก็มาดูกันในหลังหวยออกนะครับวันหลังหวยออกแล้วกัน นะ ก็เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ มันอาจจะดูเยอะนะครับแต่ถ้าจะนำไปใช้งานอย่างถูกวิธีนะครับ <laughs> ลงทุนอย่างถูกวิธีนะครับ เพราะว่าการการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วมีสองอย่างเนาะ มีได้กับเสียนะครับเพราะฉะนั้น ลงทุนไปแล้วสมมุติว่า เคยได้ยินไหมครับถูกหวยแต่ขาดทุนนะครับ <laughs> ถูกหวยแต่ขาดทุน นะคือไม่ได้วางแผนไว้เนี่ย คือ ซื้อไปร้อยหนึ่ง ซื้อไปสักหมื่นหนึ่งเนาะถูกห้าพันอย่างเงี้ย <laughs> ขาดทุนไปห้าพัน เหมือนเหมือนกับไม่ถูกเลยนะครับนะ แต่ถ้ามองโลกในแง่ดีก็คือเออดีกว่าเสียหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าผมว่านะถ้าถูกหวยเนี่ยนะครับ มันต้องได้กำไรนะครับ วิธีการอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้เนาะ คือถ้าตามสูตรไหนตามอาจารย์ท่านใดนะครับตามแนวทางเลขจากสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ใช่นับแค่ผมคนเดียวเนาะ นะครับตามจากใครก็แล้วแต่นะครับ ให้ตามคนนั้นเลยนะครับถ้าเขาเคยพาถูกหวยนะครับ นะ ถ้าเขาพาผิดหวยสักสองสามงวดติดต่อกันเนี่ยเลิกทิ้งไปเลยนะครับผมด้วยนะครับถ้าผมพาคุณดวงไม่ดีสักสามงวดสี่งวดเนี่ยอย่าให้อย่าปล่อยถึงสี่งวดเลยครับเอาแค่สองงวดสามงวดนี้ก็ ไม่ต้องตามผมแล้วนะครับนะ ก็ให้คนอื่นเขาตามแทนแล้วกัน <laughs> นะครับนี่คือวิธีการนะครับ แล้วก็เลขชุดสามตัวเนี่ยนะครับ ถ้ามันแตกสามตัวบนในหกตัวนะครับยี่สิบชุด ยี่สิบชุดนะครับ ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนี่ย ลองคำนวณดูนะครับเข้าแค่โต๊ดเข้าแค่สามตัวโต๊ดนะครับ เข้าแค่สามตัวโต๊ดลองคำนวณดูเลขโต๊ดนี่เขา อ่าถ้าถ้าเขาไม่อั้นอ่ะเนาะบางบางที่บางตัวเนาะไอ้ทั้งตัวโต๊ดตัวกลับนะครับ ก็ไม่รับอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าตรงกับหวยไม่อั้นหวยจ่ายเต็ม ถ้าเข้าสามตัวโต๊ดก็โอเคอยู่นะยี่สิบชุดนะครับ อย่าว่าแต่ยี่สิบชุดเลยครับ สามสิบชุด สี่สิบชุด นะครับก็ยังได้กำไรอยู่เลย เลขหกตัวนะครับถ้าวินเป็นเลขชุดสามตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามก็ยี่สิบชุดนะครับถ้าเจ็ดตัวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดได้สามสิบห้าชุด ถ้าแปดตัว แปดตัวเนี่ย ผมไม่แน่ใจ <laughs> น่าน่าจะห้าสิบชุดหรือเปล่าห้าสิบสี่ชุดหรือเปล่านะครับ นะก็ ลองไปคำนวณดูเอาแค่สามตัวโต๊ดนี่ก็ ก็กำไรแล้วนะครับถ้าในกรณีที่ไม่หวังกำไรมากมายคือหวังกำไรนะครับนะ โอเคครับผมอ่ะพูดมากมันมันจะลากไปเรื่องอื่นนะครับเอาแค่ข้อมูลตัวเลขหกตัวนี้พอแล้วนะครับเจอกันคลิปถัดไปครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ